สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน วันนี้มาพบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับ ของดี มีพุทธคุณแน่นอนครับ เป็นพระบ้านๆพระเดิมๆครับ ถ้าพวกพี่ๆสนใจก็โทรมาได้เลยครับ 0630800174 ครับ พาไปใช้พุทธคุณนั้นได้แน่นอนครับ มาพวกองค์แรกเลยครับ เป็นพระกิ่งไม่ทราบที่ครับ องค์จะใหญ่หน่อยนะครับ องค์นี้ขอ800ครับ ต่อไปครับเป็นพระกิ่งเนื้อเก่าๆครับ ก็ไม่รู้ที่อีกเลย อย่างนี้เขาเรียกเนื้ออะไรครับ เนื้อทองเหลืองไหม เป็นเนื้อทองเหลืองที่เก่ามากเลยนะครับ องค์นี้ขอ900ครับ ต่อไปครับเป็นสมเด็จพุทธจารย์โตเป็นเนื้อทองเหลืองครับ เป็นเนื้อทองเหลืองที่เก่านะครับ มีสนิมเลยเพราะดูง่ายนะครับผมว่า องค์นี้ขอ1,700ครับ ต่อไปครับเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่เนื้อทองเหลือง ทองเหลืองเก่านะครับอย่างนี้ ไม่รู้ออกปีไหนแล้วก็หลวงพ่ออะไรนะครับ ดูเนื้อขึ้นเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดเลยครับ องค์นี้ขอ800ครับ ต่อไปครับเป็นพระชัยองค์จะเล็กหน่อยนะครับ ไม่รู้เนื้ออะไรนะครับเนื้ออย่างนี้ ไม่รู้ของหลวงพ่อนะครับ องค์นี้ขอ700ครับ ต่อไปครับเป็นพระลีลาเนื้อดำครับ เนื้อสวยนะครับ เป็นพระที่บางนะครับไม่หนา พี่ดูเนื้อด้านหลังเป็นรอยลายนิ้วมือครับ องค์นี้ขอ900ครับ ขออนุญาตเช็ดกล้องแป๊บเดียวนะครับ ต่อไปครับเป็นมเหสวนของหลวงพ่อโบ้ยพิมพ์เล็กครับ เป็นพระหล่อโบราณนะครับ พี่ดูความเก่าครับ ความเก่าโกหกกันไม่ได้อยู่แล้ว องค์นี้ขอ 2,500 ครับ ต่อไปครับเป็นหลวงปู่ทวดหลังหนังสือปี 08 ครับ พิมพ์ลายคมชัดลึกครับ หน้าตาอย่างนี้ครับ เม็ดตาเป็นเม็ดๆเลยครับตัวหนังสือเป็นแท่งครับ มีพุทธคุณแน่นอนครับ องค์นี้ขอ 3,500 นะครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อทาวัดปะเนียงแตกรุ่นแรกครับ พี่ดูเนื้อ ความเก่าเนื้อทำกันไม่ได้ไปแล้วครับ พระบ้านบ้านพระเดิมๆของผม ผมไม่ได้เชียร์พระตัวเองนะครับแต่คือพวกพี่ๆ ดูก็น่าจะรู้นะครับ องค์นี้ขอ 3,500 ครับ ต่อไปครับเป็นพระของหลวงพ่อแก้ว องค์นี้จะช้ำหน่อยนะครับ แต่พี่ดูเนื้อ เนื้อจัดนะครับองค์นี้ ด้านหลังเป็นหลังแบบแต่จะ ช้ำหน่อยครับสึกหน่อยนะครับเพราะเขาใช้แขวนมา องค์นี้ขอ 2,000 ครับ ต่อไปครับ เป็นวัดพลับครับมีหน้ามีตาพิมพ์นี้ ไม่รู้พิมพ์ไหนครับพิมพ์หน้ามีตามีหน้ามีตาครับวัดพลับองค์นี้ เนื้อเก่าเนื้อแก่งมากเลยออกเหลืองๆนะครับเนื้อ องค์นี้ขอ 2,800 ครับ ต่อไปครับเป็นหลวงพ่อแก้ว ลงรักแดงๆครับหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับ รักออกจะสีแดงๆหน่อยนะครับ เป็นหลังแบบ องค์นี้ขอ 1,400 ครับ ต่อไปครับเป็นพระหล่อโบราณไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ แต่เป็นเนื้อเก่านะครับ พี่ดูเอาเองดีกว่าเดี๋ยวหาว่าผม เชียร์พระตัวเองหรือยังไง พวกพี่ๆดูเอาเองกันแล้วกันนะครับ แต่ความเก่ามันโกหกกันไม่ได้ครับ ด้านหลังเป็นรอยตะไบเก่าๆครับด้านก้น ขอโทษครับ องค์นี้ขอ 1,200 ครับ ต่อไปครับเป็นปู่ทวดเนื้อแดงครับ เนื้ออย่างนี้ผมก็ไม่เคยเห็นมานะครับ พี่ดูเนื้อแดงดูเนื้อ ดูความเก่าเอาก็แล้วกันนะครับ ด้านหลังเป็นแอ่งหน่อยนะครับ องค์นี้ขอ1,800ครับ แล้วมาพบองค์สุดท้ายครับ เป็นหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับ เป็นหล่อโบราณนะครับ พี่ดูเนื้อ ดูความเก่าครับ มันโกหกกันไม่ได้อยู่แล้ว ดูผ้าหล่อโบราณธรรมชาติครับ พี่ดูธรรมชาติของผ้าหล่อ ด้านก้นอุดอะไรก็เรียกอุดชันลงหรืออุดข้างครับ อย่างนี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนครับ องค์นี้เปิดให้สอบถามนะครับถ้าพวกพี่สนใจก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ